ดูเขานอน ดูเด็กๆนอน ดู กินอิ่มแล้วเนี่ย กินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้ว โอ้ย นอนทับน้อง น้องตัวเล็กนิดเดียว ตัวเล็กนิดเดียว นอนทับน้อง ดู ตัวนี้ เฮ้ย มีความสุขนะเนี่ย มีความสุข มีความสุขในการได้นอน เฮ้ย ดู โอ้ย ตื่นแล้วเนี่ย ตื่นแล้ว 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 โอ้ย ตื่นแล้ว มา ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ดู พี่มานั่งเฝ้า พี่มานั่งเฝ้านะเนี่ย มานั่งเฝ้าน้องอ่ะ น้องนอน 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 โอ้ย ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ใครนอนทับหนูอ่ะ ฮะ พี่นอนทับหนูเหรอ โอ้ย หนูก็หาว โอ้ย หนูก็ง่วง หนูก็ง่วง ดู นอนทับน้อง นอนทับน้อง โอ้ย โอ้ย น่ะ น่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ชี้ ไม่รู้ ไม่ชี้ นอนทับน้อง ไม่รู้เรื่องกันเลย ดูน้อง เขานอนทับหนูเหรอ พี่นอนทับหนูเหรอ ดู เว้ย เว้ย มีความสุข กินอิ่มแล้วก็นอน เว้ย กินอิ่มแล้วก็นอน แล้วก็นอนทับน้อง ดู คักหลาย เด็กๆ เด็กๆ กินอิ่มแล้วก็นอน กินอิ่มแล้วก็นอน เฮ้ย เฮ้ย หนูตัวเล็กกว่าใครเขา หนูตัวเล็กกว่าใครเขา หนูโดน ว้าย ว้าย ยิ่งตัวเล็กก็ยิ่งมาทับหนู ฮะ พี่พี่ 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 ทับหนูทำไม นั่นน่ะ จ๊ะเอ๋ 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 นอน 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 โอ๊ย นอนได้แล้ว